ครับพี่น้องครับเตรียมความพร้อมครับพี่น้องครับ
พี่น้องชาวบ้านที่ไม่ขึ้นแล้วนะขยับไปเรื่อยๆนะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวว่ามันจะเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาไปมันจะไปพันนะครับจะพัน ว่าวยักษ์ขึ้นแล้วสวยงามนะครับ นักวิ่งติดข้างบนไหมครับนักวิ่งติดข้างบนไหมครับ คิดว่าไม่ติดนะ ไม่ติดนะ ไม่ติดนะครับพร้อมยังครับกัปตัน
โอ้สวยงามใหญ่นะครับลำนี้ครับ
เอาหมายเลข15พร้อมขึ้นครับขึ้นเลยครับ ไป โอ้ยนะครับดูนั่นเห็นไหมผมว่ามันจะไปพันกันหรือเปล่านะ ระวังหางระวังหางระวังหางครับ ระวังหางครับ โอเคครับ พี่น้องชาวว่าวยักษ์ขยับว่าวท่านไปข้างหน้านิดหนึ่งด้วยนะครับขยับข้างหน้าด้วยนะครับ
สวยงามครับพี่น้องครับ
ตอนนี้สี่ลำนะครับ สี่ตัวนะครับขึ้นสู่ท้องฟ้า สวยงามนะครับ ท่านขยับว่าวท่านไปด้านหน้าด้วยนะครับด้านหน้าด้วยเขามีว่าวเยอะนะครับปีนี้ ขยับไปด้านหน้าหน่อยนะครับขยับไปด้านหน้าหน่อยนะครับ ให้ติดนานๆยิ่งดีนะครับติดตลอดเลย ไม่ต้องกลัวนะครับติดถึงเที่ยงเลยนะครับ ฝนตกไม่ตกเรื่อง
สวยงามมากครับพี่น้องครับ
อีกทีหนึ่ง ครับ ระวังนะ ครับขยับด้านหน้าด้วยนะครับ
สวยงามครับพี่น้องครับสวยงาม
ลมนะครับ แต่ท่านอาจจะปล่อยเชือกยาวๆนะครับว่าจะติดลมนานๆนะครับ ติดลมนานๆหน่อย ลมจะเบาๆ พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ ยัง พร้อมหรือยัง เลขอะไรครับ
ครับพี่น้องมาลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับว่าวแอกยักษ์ครับพี่น้องครับ
พร้อมยัง 1 2 3
ไปแล้วครับพี่น้องครับโอ้
โอ้หอบลมแบบโอ้นางอัปสราครับนางอัปสรา
อืม
ช้อยรำสวยงาม คล้ายๆนางรำเลยนะครับช้อยมากครับแหม เห็นนิดนึงครับนางรำอัปสราเทพอัปสรานะครับลำลอยสู่ท้องฟ้านภาอากาศ สวยงามครับหางว่าวติดไฟฟ้าแรงสูงไหมหม้อแปลงดึงหม้อแปลงไหมโอ้โหผ่านครับ โอ้โหสวยงามครับนางอัปสรา เทพอัปสรานะครับ เป็นเทพที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับบน
โอ้ใส่คนดึงครับพี่น้องครับ ดึงครับดึงเนี่ยครับพี่น้องครับดึงครับดึงเนี่ย
ลำนี้นะครับ วาดลวดลายนะครับ คล้ายๆนะครับ
ฉันได้ตามผมขอครับ
ลมเริ่มมาแล้วครับลมจะแรงมากนะครับ
ไปลงน้อยครับผม
ไปนะครับ
มา บุญ จะมาป้าสตางค์เออโจ้ยบุญโกนมันตามเกโมบุญเออโจ้เรียนจะเพิสรา
เอกยักษ์เอกยักษ์ เอียงครับเอียง
เออตั้งแก้บุญเออโจ้เรียนจะเพิสรา
ติดลมครับเป็นลูกลม สุดยอดมากครับ
พอตาป้าโมแกพอเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
นานมากแล้วนะครับที่ไม่เคยเห็นว่าเอกยักษ์ติดลมขนาดนี้นะ
สวยงามมากครับพี่น้องครับ
แกพอเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันตาลีเป็นยังไงกดรูสดายกระโอย
ครับผมปีนี้ สุดยอดมากนะครับ เป็นที่น่า จับตาดูงานประเพณี
มันตาลีเป็นยังไงกดรูสดายกระโอ
แข่งว่าวของบุรีรัมย์นะครับที่มีลมแรงมากนะครับแรงในภาคกลางคืน
เชื่อ จาก ទូរស័ព្ទ នេះ ជើងដៃ អើយសដល់ ប្រពន្ធ នាងឡា នឹងឲ្យ ទឹកភ្នែកចូល រា
นะครับ เราจะมีการแข่งขัน นะครับ นำว่าว
ប្រពន្ធ នាងឡា នឹងឲ្យទឹកភ្នែក ចូលរា
ท้องฟ้า นะครับ ภาคกลางคืน
កូនកូនទៅ
ร้องขอหอยให้พี่น้องชาวว่าวนะครับไฟประดับ
រត់នៅ ចាំ ទឺរស់នៅចាំ នេះ
นะครับเพื่อให้เกิดความสวยงาม
ពាក្យដែលស្អី ប្រាំនាងឲ្យបងចាំក្បាច់ ព្រេ
มีคะแนนประกอบนะครับในการให้คะแนนด้วยนะครับ
ពាក្យដែលស្អី ប្រាំ នាងឲ្យ បងចាំ ក្បាច់ ព្រេ
ว่าวแข่งขันว่าว
สุดยอดครับพี่น้องครับ
นะครับ เรียกว่ายกระดับนะครับเป็น กีฬาทางอากาศนะครับอีสานโดยที่ไม่มีงบประมาณนะครับ ช่วยกันนะครับเพื่อให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะครับ
บ่មានអាយាយ ចាក់មួយរូបរាង ខ្មៅខ្មៅ
ชาวว่าว ก็
สวยงามครับพี่น้องครับ
ចាក់មួយរូបរាងខ្មៅខ្មៅគិតណាចង់បានចៅតាំងក្រដើមអានយា យ
เอาไงว่ายังครับพี่น้องครับ
ថាកូនប្រុសឲ្យយកប្រពន្ធ។